อ๋อน้ำมันหมด
มันไม่ติดมันไม่ติด
น้ำมันหมดไอ้ยะเอาสตาร์ท
น้ำมันมีอยู่สตาร์ทมือไม่ติด
ชายคนนั้นเขาได้ขับขี่ออกไปอย่างรวดเร็ว โทรศัพท์มาโทรศัพท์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  สิบล้อข้างหน้า เอาล้ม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 เอา ล้มแล้วยังหัวเราะเฉยเลย
กู้ชีพสว่างกู้ชีพสว่างตอนนี้มีรับแจ้งว่าพบผู้บาดเจ็บนะคะ นอนอยู่หน้า อะไรหน้าบ้านบึงการเนาะ ไม่ทราบว่ารู้สึกตัวไหมช่วยตรวจสอบเหตุให้ด้วยนะคะ
ดูกัน
อย่าลืมเปิดกระจก
มันเป็นผู้ใดวะ ค่อยๆค่อยๆมันเป็นไผวะเฮ้ยหมอ
โอ้ย
หมอ
มันเป็นหยังเป็นหยัง
เฮ้ย เฮ้ย
หายใจอยู่
เฮ้ยใส่นมใส่นม
ประเมินกี่นาทีคะประเมินไม่เกินนะไม่เกินนะกี่นาทีคะ ไม่เกิน1 วินาทีไม่เกิน1 นาทีนะคะ
เอาค่อยๆเดี๋ยวมันหายใจคอมันอักตายกันจะได้
เปิดล็อกเป็นว่าเนาะบาดนี้เนาะ
ค่อยๆ เอา โอ้ยหนามซีดแล้วเบิ่งดูห
เอามือดันขึ้น
โอ
น้าซีดแล้ว
้
ไทยมุงไทยมุง
อย่าปล่อย อย่าปล่อยหัวหมูมาใส่พื้นเด้อล่ะ โป๊กบ่ลืม
เอาค่อยๆนี่มันจะเจ้ากี่ตายเนี่ยนะโอ้ยฟัง เอาให้ดีๆได้ให้ดีๆได้ลุกหัวไหม
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เอาค่ะตรงนี้ไม่ได้นะคะ
มือจับไว้จับไว้
ขณะที่
อ่า
ช่วยเหลือนะคะไม่ต้องยกศีรษะขึ้นมานะคะให้นอนราบเลย
มือนี้ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ยกได้ไม่เกิน ได้ไม่เกิน 8เซน
ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขามีปัญหาต้นคอเดี๋ยวมันจะอันตรายเพิ่มนะคะ
แล้วประคอง
แก้ไขแก้ไขยกได้ไม่เกิน8เซนยกได้ไม่เกิน8เซน
ได้อยู่ เพราะว่าเขา
มือเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
กลางมือใหม่กลางมือใหม่
ซ้อนกลางมือใหม่
กลางกลางกลางแล้วโอ้นี่นะครับ
มือใหญ่ๆใส่ให้เป็นประโยชน์
เวลานี่ save นี่ทำไมถึงต้องอุ้มอะไรอย่างนี้เพราะสองมือปั๊บนี่มันจะ ช่วย save ต้นคอ ที่ C spine จะมีปัญหาครับ
เอาอย่าวาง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 จับไว้จับไว้อย่าวางอย่าวาง
อันนี้จับไว้ครับอันนี้คนนี้เขาถอดเสร็จแล้วเนาะ
เออคือเนาะ
อันนี้ปั๊บ
เอาแล้วหายใจอยู่บ่แล้วก็มีซีรีส์อยู่แท้
อันนี้
ฮะ
โอเคเดี๋ยวนะอุ้มไว้
เบิ่งดูเราหายใจอยู่บ่
นะคนนี้เตรียมใส่ฮะ
ครับระหว่างการที่เราการช่วยเหลือเราต้องมีการประเมิน
เดี๋ยวนะ
ถูกต้องสอดสอด
ผู้ป่วย
วางมือใหม่ก่อนนะคะ
สอดตัวข้างล่างไว้
มือเราจะไม่
คน
อยู่ที่กลาง
ยก ประคองหัวได้แต่ว่าอย่าไปยก
เนี่ยประคอง
เนี่ย
ไม่
ช่วยเพื่อนเวลาเพื่อนใส่ hard collar
ต้องยกนะ
กลาง
ประคองไว้อยู่ที่
ไม่
ประคองไว้
เดิมค่ะยกได้
ต้องยก
เฉยให้
ประคองได้
ประคองไว้
พยายามอยู่นิ่งก่อนจนกว่าตัวนี้จะ
แต่อย่ายกช่วยเพื่อนให้เพื่อนเขาสอดเอง
save เข้า เดี๋ยวเพื่อนเขาจะช่วยเอง
สอดเองทำเอง
ล็อก
หลวมแน่ๆเลย
แค่นี้นะ
โอเคมือเราก็ต้องเอาออกมาด้วยสิ
สอด
หลวมแน่ๆเลย
ไม่งั้นมันจะหลวม ดูซิเช็ค
ดูดิมาเช็คดูสิ
ถาม
เอาอย่าวางมือ
ใครรู้ตัวอยู่
อย่าวาง
ถามไหม
คนไข้มี
ใส่แล้วเป็นยังไงคะใส่แล้วเป็นยังไง
ให้นอนราบเลยถ้าอย่างนี้ใส่เสร็จแล้วให้นอนราบ
หลวม
หลวมเพราะว่ามือ
หลวม
คนเจ็บบอกว่าใส่แล้วหลวม
น่ะ
hard collar หลวม
ถ้าอย่างนี้เนี่ย
ถ้าสวมก็ดึงใหม่เรียกประคองก็ห้ามเอาออกเลย
ใส่แล้วหลวมแสดงว่าใส่บ่อย